ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปถึง 30,000 ซับด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เอารถมาตรวจพร้อมส่งมอบนะครับคันนี้เป็น Toyota REVO 2.8 J-PLUS ปี 2017 นะครับสีเทาเดิมจากโรงงานนะ มาตรวจไฟส่องสว่างก่อนเลยนะครับไฟส่องสว่างนะครับไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับไฟหน้าไฟตัดหมอกไฟหรี่ไฟเลี้ยวติดครบหมดทุกดวงนะฮะ ไฟเลี้ยวที่กระจกด้านซ้ายนะครับภาษี 68 สิงหานะครับ เจาะให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะครับ รั้วเลสนะครับเจาะใส่ให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะครับ ลบ สับท้ายเรียบร้อยครับเจาะใส่ให้แล้วนะฮะ ไฟเบรกไฟท้ายนะครับไฟถอยครบหมดนะครับ ติดครบทั้งซ้ายและขวานะฮะ กระจกตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าครับ ขึ้นลงปกตินะครับใช้งานได้ทุกระบบเลยนะฮะ ระบบเซ็นทรัลล็อก ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วยนะครับ J-PLUS พับทั้งซ้ายและขวานะฮะกระจกนอกจากพับแล้วก็ปรับได้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะ ปรับที่กระจกได้นะครับ สะดวกสบายมาก ระบบแอร์เป็นแบบหมุนนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ปรับได้ตามนี้เลยนะครับ เก๊ะมีชั้นบนชั้นล่างแบบนี้นะครับ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับติดครบหมด ปุ่ม Eco Mode นะครับ สามารถเลือกการขับขี่ได้ตามใจนะครับก็ Eco Mode นะครับ Power Mode นะครับถ้า Power ก็กดปุ่มนี้นะ แต่จริงๆ Normal Mode ก็ขับขี่ดีแล้วนะครับ Airbag 3 ใบนะครับ1 2 อยู่ด้านใต้นะครับ นะฮะแล้วก็3อยู่ที่ผู้โดยสารตอนหน้า น้ำมันเครื่องถ่ายแล้วนะครับถ่ายอีกทีก็เป็น 120,000 ไปเลยนะครับตอนนี้มาอยู่ 110,000 กิโลนะครับ เครื่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธใช้งานได้หมดครับ A FM AM นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็น USB แล้วก็ AUX นะครับสามารถเลือกใช้งานได้ตามต้องการเลยนะฮะ กุญแจเป็นรีโมทแบบพับนะครับ เดี๋ยวพบกันอีกครั้งครับตอนลูกค้ามารับรถนะครับผมขอบคุณมากครับ สีสวยกิ๊บเลย 2.8 REVO ปี 2017 นะครับลูกค้ารับรถเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ Toyota REVO 2.8 J-PLUS นะครับขอบคุณพี่แจ็คกับภรรยามากๆครับขอให้เดินทางปลอดภัยเฮงรวยๆครับ